โลสวัสดีครับผมพี่น้องครับสบายดีครับเนาะพี่น้องสุขุสุคนที่ติดตามรับชมนะครับที่หักแพงสุขุสุคนนะครับวันนี้มาอยู่ไร่กาแฟครับพี่น้องเนาะ หลายๆคนถามมาเมื่อไรมนุษย์จะกลับบ้านเนาะหรือว่าจะกลับไทยทุกคน อันนี้ก็ยังติดธุระครับพี่น้องครับตอนนี้มาดูแลสวนให้เอื่อยเนาะส่วนมาสวนแปลงนี่ก็ เอื่อยเพิ่นซื้อไว้หลายปีครับพี่น้องนะ โดยที่ราคาแต่ก่อนเพิ่นซื้อไว้สี่แสนบาทเนาะ คือเงินเพิ่นหาเงินอยู่ประเทศไทยมาสองประมาณสิบปีหลังนะครับทุกคนเพิ่นได้เงินแล้วก็เพิ่นก็ บ่มีหยังเฮ็ดเนาะก็เลยว่าให้มาซื้อสวนไว้ นะครับตอนนี้นะครับทุกคน จากที่สี่แสนเนาะ มีคนให้แล้วครับพี่น้องราคา สองหาสามล้านบาท อันนี้คือเรื่องจริงทุกคนนะ สวนนี่ประมาณสามเฮกตาร์นะครับ สามเฮกตาร์ก็ประมาณสิบสอง สิบสาม สิบสี่ไร่เนาะ อันนี้คือสวนจากเอื้อยแน่พี่น้อง จากเอื้อยเก็บเงินอยู่ไทยเนี่ยแต่ก็จากพ่อแน่เนาะ ออกซอยกันนี่ครับจึงได้สวนแปลงนี้ ตอนนี้คือราคาสามล้านบาทหรือสองล้านกว่าบาทนี่แหละเขาให้เนาะ ตีเป็นเงินลาวก็ประมาณ หนึ่งพัน สองร้อย ล้านกีบทุกคน เหมือนถูกหวย หกตัวนะครับพี่น้องครับถ้าสวนถ้าขายสวนแปลงนี้ได้นะเหมือนถูกหวยประมาณ แปดร้อยล้านหรือว่า อ่า โอ้พี่น้องครับพันกว่าล้านนี่มันก็หลายนะครับทุกคนนะพันล้านก็หลายหลายหลายสมควรทุกคนแต่ว่า ผมอยากถาม เอฟ ซี ว่าขายดีไหมทุกคนนะ สองหาสามล้านบาทเนี่ยเราขายดีไหมหรือว่ายังไงหรือว่า จะเอาเงินตรงนั้นมาทำธุรกิจหรือว่าแบบเราจะทำไร่กาแฟเนี่ยให้มันเติบโตทุกคน เพราะว่าตอนนี้ราคามันขึ้นนะครับ จากแต่ก่อนราคากาแฟเนาะ ห้าพันกีบ สี่พันกีบทุกคนตอนนี้คือยี่สิบพันกีบ มันขึ้นมาตั้งสิบห้าพันเนาะหรือว่าสิบ พูดง่ายๆก็เหมือนแต่ก่อนเนี่ยสิบอ่าห้าบาททุกคนห้าบาทสามสี่บาทแต่ตอนนี้ยี่สิบบาททุกคนเนาะคือราคามันขึ้นส่วนก็ขึ้นนะครับเขาก็อยาก จะได้นะครับทุกคนแต่พี่สาวบอกว่าแล้วแต่น้องๆเนาะ ถ้าน้องอยากจะทำ อยากจะรีไซเคิลอยากจะอยากจะปลูกให้มันสวยงามก็จัดไปเนาะแต่ว่า ก็มีการสัญญากันทุกคนเนาะ สมมติว่าผมเนี่ยทำ สวนพี่สาวเนาะปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วผมเก็บหมากมาเนี่ยประมาณสิบปีห้าปีอย่างนี้ทุกคนนอกนั้นก็ให้พี่สาวไปเลยนะครับเนาะอันนี้คือสัญญาในการทำสวนกัน นี่ครับเดี๋ยวพามาดูครับพี่น้องนะ สวนแปลงนี้ นะครับ นี่ทุกคน กาแฟกาแฟทุกคนครับ แต่เงินส่วนหนึ่งก็เป็นของพ่อนะครับพี่น้องเป็นของเป็นของพ่อฝั่งนี้เนาะทุกคนฝั่งนี้เป็นของพ่อฝั่งนี้เป็นของพี่สาว คือเขาซื้อร่วมกันแต่ก่อน แต่พี่สาวก็ยังอยู่กับพ่อนะครับเขาก็ยังไม่แบบอยากจะทำตอนนี้เขาอยู่กรุงเทพ พี่สาวที่ทำงานกับน้องจันนั่นแหละครับ นี่ครับผมไล่กาแฟเรา นี่พี่น้อง เนี่ยเรากำลังเริ่มเก็บนะครับทุกคน มีน้องทรายเก็บฝั่งนั้นเนาะ นี่ครับบรรยากาศ คือพี่สาวเขาเขาเคยอยู่กรุงเทพแล้วเขาแบบไม่ค่อย อ่า อยากจะทำไร่ทำสวนนะครับ ทุกคนเขาเขาอยู่แบบเออกรุงเทพก็สนุกเนาะ เราแบบเอออยากทำก็ได้นะครับ พี่น้องครับ หรือว่ายังไงนะครับ หรือว่าอยากขายก็ได้เขาบอกแล้วแต่นะ ถ้าน้องไม่อยากทำก็ พ่อไม่อยากทำก็ขายได้เนาะเอาเงินมาทำธุรกิจอย่างอื่นก็ได้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยล้านกีบเนี่ย ผมว่ามันเป็นจำนวนเงินที่เยอะนะครับ ทุกคนแต่ว่า ถ้าเราขายทิ้งแล้วเราจะ ใช้เงินหมดไปหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็ฝาก เอฟ ซี คอมเมนต์หน่อยครับทุกคน ขายดีไหมพี่น้องนะ นะ ขายดีไหมทุกคน นี่ครับสวน ด้านใน นู่นครับฝั่งนั้น แล้วก็สุดฝั่งนั้นมันจะเป็น แม่น้ำเนาะแม่น้ำอยู่ข้างด้านล่างนะครับ นี่ครับ บรรยากาศ รีวิวให้ดูเลยยาวๆไปเลยครับทุกคนนะ นี่ครับพี่น้องเอ้ย นี่ไรกาแฟเรา นี่ครับ นี่พี่น้อง อันนี้ของพ่อนะ ของพ่อก็เป็นของผมนั่นแหละครับ ก็ พ่อกับลูกก็เหมือน ผมอยากทำก็ได้พี่น้องครับ ผมอยากทำต่อก็ได้นะครับ นะ ส่วนหนึ่งก็ให้น้องทรายมาทำตรงนั้น เขาก็ทำกับแฟนเขาเนาะ อันเนี้ยถ้าผมมีแฟนอะไรก็มาทำก็ได้ทุกคนนะ มาดูได้ เพราะว่าที่บ้านก็ไม่มีใครแล้ว นี่ครับบรรยากาศ ไร่กาแฟไร่กาแฟ นี่ครับทุกคน สดๆนะครับ ทุกคนเนี่ย สดๆพี่น้องครับ โอเคครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งด้านล่างนะครับ ทุกคนนะ ว่าเป็นยังไง ไปชมบรรยากาศน้ำกันพี่น้องนะ สวนสามเฮกตาร์ทุกคน เนี่ย ฝั่งนั้นสุดนู่นทุกคน สุดนู่นแล้วก็อ้อมไปฟูพี่น้องเอ้ยคุณ เนี่ย แล้วก็โค้งโค้งมาโค้งมา อันนี้ก็เป็น อ่า เถียงเนาะ แล้วก็สุดตรงนั้นนะครับคุณ นู่นนะครับ สุดสุด ตรงไม้ตรงนั้นครับ สามไร่ อ่าสามสามเฮกตาร์ทุกคน สิบกว่าไร่นะครับ ส่วนตรงนี้ ในราคา สองล้านกว่าบาทถึงสามล้านทุกคนเนาะ นะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนเก็บกาแฟนะครับ ที่เขาเป็นน้องชายเนาะที่เขาแบบดูแลนะครับ จุดนี้ คือผมก็ไปอยู่กรุงเทพนั่นนะครับ ทุกคนก็ไม่ได้มา วันนี้ก็ถ่ายให้พี่สาวได้ดูเนาะพี่เนาะถ่ายครอบครัวได้ดู นี่ครับ คือหลายๆอย่างหลายจากประเทศไทยทุกคน ไม่ว่าจะเป็นรถเนาะรถ บ้านที่ดินทำมาหากินนะครับ ก็หลายอย่าง นี่ครับทุกคน เนี่ยรถคันนี้ก็ได้จากประเทศไทยเนาะพี่น้องเนาะ เนี่ยเราเอามาเก็บกาแฟ ไปพี่น้องไปหาบอกทีมงาน ที่กำลังเก็บกาแฟครับทุกคน โอเคครับทุกคนเนาะ ผมจะไม่เดินมันมันไกลนะครับ ทุกคนจะกลับมา อ่าสวนนะครับ อันนี้คือ กินอร่อยนะครับ ทุกคนเนี่ย แมงอันเนี้ยกินอร่อย ที่ไทยเขาจะอนุรักษ์นะครับ แต่ที่ลาวมันเยอะเนาะกินได้ นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วทุกคนเนี่ย ได้แล้วได้แล้ว กินได้นะครับพี่น้องครับ นี่ครับ บรรยากาศทุกคนเลย เนี่ยสวนที่เขาเขาบำรุงนะครับตอนเนี้ย แต่ข้างในเนี่ยกาแฟจะสวยนะครับ หรือว่ากาแฟมันจะสวยเพราะว่า ข้างในเราเราดูได้ได้เนาะ เดี๋ยวพาไปดูนะครับตอนนี้คือ ให้น้องเก็บ น้องเก็บกาแฟ นี่ครับบรรยากาศ เมืองปักซ่องครับทุกคนเนี่ยใกล้แถวเขต เขตเนี้ยกาแฟก็จะจะมีหน่อย แต่ข้างล่างไปเนี่ยไม่มันไม่ค่อยมีเนาะเพราะว่ามัน เราไม่ได้ดูแลนะครับ แต่ก่อนกาแฟมันราคาไม่ค่อยดี ก็เลยทิ้งไป เนี่ย ขายดีไหมครับพี่น้องครับ หนึ่งพันสองร้อยล้านบาทเออสองร้อยล้านกีบทุกคนขายดีไหมหรือว่ายังไง ขายดีป่ะครับพี่น้อง หรือว่าเก็บเก็บเป็นของขวัญต่อ นี่ครับเนาะ เด็กๆเราที่มาเก็บกาแฟนะครับทุกคน นี่ เนี่ยสาวๆเราเก็บ นี่ครับพี่น้องครับนี่ เก็บมีนั่งเก็บเก็บนี่เนาะให้ลูกๆหลานๆเก็บ นี่อย่างสิ นี่ทุกคน ขายดีไหมครับพี่น้องครับเขาให้ราคาสองล้านบาทนี่ขายไหม <laughs> ขายดีไหมทุกคนเนาะคอมเมนต์มาหน่อยครับพี่น้อง ขายดีไหมเอ่ย เพราะว่าส่วนตรงนี้ก็เป็น อ่า เงินจาก พี่สาวว่างนะครับทุกคนจากพ่อว่างเนาะอันเนี้ย เนี่ยล่างๆก็จะมีไร่กาแฟต่อนะครับทุกคน จนถึงนู่น นะครับพี่น้องเนี่ยฝั่งนั้นก็ยาวเนาะ สามเฮกตาร์ทุกคนนะ สามเฮกตาร์ หรือว่าประมาณสิบกว่าไร่นะครับเนี่ยกาแฟก็ยังมีเนาะเนี่ย โอ้โห นี่ครับ เนี่ยกาแฟก็ยังสวยนะครับทุกคนแต่ว่า ตอนนี้ หญ้ามันเยอะเนาะก็เลยแบบว่า นี่ครับ ถ้าดูแลสักปีหนึ่งสองปีนี่โอ้โห เพียบ นี่ครับกาแฟ แถวในบริเวณ จุดที่เราอยู่เนาะ ก็จะสวยแบบนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่ากาแฟอาราบิก้า นี่ทุกคน นี่ครับ โอเคเดี๋ยวไปสัมภาษณ์คนเก็บกันนะครับทุกคนนะ เนี่ย เนี่ยกาแฟสวยๆทั้งนั้นครับทุกคนครับ นี่พี่น้องเอ๋ยนะ เนี่ย แถวนี้หมากก็สวยนะครับ นี่หมาก็สวย นี่ทุกคนมาถามน้องทรายเนาะเพิ่นดูแลสวน เขาให้เท่าไหร่ราคาสวนนี่ จากแต่ก่อนซื้อมาเท่าไหร่
สบายดีเด้อพี่น้อง
ครับผมนี่ว่าค่ำพี่น้อง
มื้อนี้เก็บกาแฟ บรรยากาศซุ่มเย็นดีพี่น้องมื้อนี้
แมนแมนแมน แต่ก่อนนี่ซื้อมาเท่าไหร่สวนนี่
แต่ก่อนบ่
แมน
แต่ก่อนก็คือเอื้อยซื้อนะพี่น้องดินตอนนี้
โอ้เงินเงินเพิ่นเอามาแต่ไส
เพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่กรุงเทพพี่น้อง้
โอ ครับผม
เอื้อยน้องจันกับเอื้อยติ้วเพิ่นอยู่ไทยอะนะ
อ๋อครับครับ
ที เอฟ ซี บ่หนูสิฮู้ดีเนาะ
แมนแมนแมน
เพิ่นเก็บเงินซื้อประมาณตะกี้สี่แสนบาทพี่น้อง
โอ้สี่แสนบาทจากเฮกตาร์นี่สวนนี่
ประมาณ ภาษาลาวเฮาว่าประมาณสามเมตราเนาะ
สามเฮกตาร์เนาะ
แต่ว่าตีเป็นไร่ไทยก็ประมาณสิบสองสิบสองไร่
สิบกว่าไร่ สิบสิบกว่าไร่แมนสิบสองสิบสามไร่นี่แหละ
สิบสิบสิบปลายไร่นะพี่น้อง
โอ้จากแต่ก่อนสี่แสนบาทเพิ่นหาเงินมามาซื้อ
แม่นแม่นสี่แสนบาทตะกี้
โอ้ตอนนี้ได้ยินข่าวว่าคนอยากได้แม่นบ่ เขาอยากได้เขาถามมาแม่นบ่
โอ้ ขออนุญาตนำทำเรื่อยๆแล้วพี่น้องคนอยากซื้อนี่
ครับ โอ้เขาถามตลอด
เพราะว่าช่วงนี้ราคากาแฟนี่พุ่งหลาย
จากแต่ก่อนกาแฟนี่จะขายเท่าไหร่
แต่ก่อนนั้นประมาณกาแฟ
โลละ
สามพันกีบ
สามพันกีบ
สี่พันกีบประมาณนี้
อืมประมาณเจ็ดแปดบาทเนาะทุกคน
อ่าประมาณนั้นเนาะ
ตอนนี้คือเท่าไหร่ตอนนี้กาแฟเรา
ตอนนี้ประมาณสามพันกีบแล้ว
โอ้สามพันกีบกับประมาณสี่สิบ
ตีเป็นเงินไทยเท่าไหร่พี่น้องลองลองไล่มึงเด้อ
สี่สิบบาทสี่สิบห้าห้าสิบบาทพี่น้อง
สี่สิบห้าบาทบ่ประมาณนั้นเนาะ
เนาะตอนนี้แม่น ประมาณนี้ แล้วเห็นเขาอยากได้สวนนี่เขาให้ราคาเท่าไหร่บ่ครับ เขาให้ราคาสวนนี่
ห่วย เขามาบอกใช้ตัวหนาตัวตาเลยพี่น้อง
เขาว่าเท่าไหร่
สองล้านบาทเลย
เขาทีมสองล้านบาทให้เขาไล่นี้เลยแม่นวะ
แม่น สองล้านบาทบางคนหลายกว่านั้นก็มีสามล้านก็มี
โอ้สามล้านก็มี โอ
แต่ว่าพอ้เพิ่นบ่ยอมปล่อยพี่น้อง
ครับผม
เป็นหยังจะบ่ยอมปล่อยก็เพื่อว่าถึงเขาสิได้ปีละน้อยแต่เฮาก็ได้กินยาวนานพี่น้อง
อื มครับผม
กินบ่เบิดพี่น้องธรรมชาติเฮา
แมนแมนแมน
คือกาแฟนะพี่น้องเนาะ
ครับ
ปีนี้ราคาส่ำนี้ปีต่อไปเฮาบ่ฮู้เลยพี่น้อง
เขาเขา
จะมา
เขาปลูกเขาปลูกต่อเนื่องมันก็หลายขึ้นเนาะ
แม่นแม่น
ได้ได้ฝากถาม เอฟ ซี บ้างว่า เอฟ ซี มีความคิดอย่างไรว่าขายบ่หรือว่าเก็บไปต่ออันนี้ก็ครับผม
อ่าขอ
ฝากเอฟ
ขอให้ เอฟ ซีคิดช่วยเด้อพี่น้อง
ซี แมนแมนแมน
ว่าเฮาสิเฮ็ดต่อหรือเฮาสิขายนะพี่น้องจากราคาสองล้านสองล้านบาท
เฮา แมน แมนสิเฮ็ดจังไดต่อ แมน
ได้รวนเลยแล้วก็
แมน
เฮ็ดเฮ็ดปีเฮ็ดไปได้ปีละน้อยพี่น้อง
ติดตลอดชีวิต ครับ
ขอให้ เอฟ ซี
พิจารณานำกันเนาะ
ทางทางบ่าวนุคิดช่วยเด้อพี่น้อง
ครับ เนาะพี่น้อง
ว่าสิเอาหนทางไหนดีกว่า
แม่นสิเอาสร้างหลายทุกคนเพราะว่าสวนนี่ก็ยังมีหลายบอนที่บ่ได้ปลูกเนาะทุกคนเขาลงลานล่างนี่จะเห็นแบบ
สามล้านก็มีนะคนเข้ามาถามน่ะ
สามล้านก็มี
แม่นบ่บ่เลยตัวพี่น้องบอกความจริงเด้อ
อ่าพี่น้อง สามล้านนี่สามล้านนี่สามารถ
เมื่อมื้ออื่นก็ไล่สามล้านนี่
แม่น สามล้านนี่สามารถสร้างหยังก็ได้เด้
แม่น
เฮ็ดธุรกิจหยังก็ได้เด้
สร้างไร่อยู่ยันแต่ว่า
แม่นแต่ว่าอย่ามันล่ม
ยันแต่ว่าล้มเหลวน่ะพี่น้อง
แม่นแต่ว่าดินเฮานี่สามารถอยู่ได้ตลอดชีวิตเนาะ
โอ้ยเหมาะสมเลยพี่น้องห้วยน้ำไหลเลยข้างๆนี่
แม่น อันนี้บ่ได้มู่นะพี่น้องครับอันนี้บ่ได้มู่อีดีเว้าความจริงอีดีแบบ
บอกความจริง บอกความจริงเลย
สวนทางนี่เหมาะสมอีดีเนาะทุกคนด้านด้านบนนี่เป็นเป็นถนนเนาะพี่น้องเป็นถนนทางผ่าน
ทาง เป็นทาง
และด้านลุ่มด้านล่างนี่เป็นหนองเออเป็นหนองน้ำผ่านเนาะ
มีน้ำมีน้ำ ธรรมศาสตร์ได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
แม่นสามารถเฮ็ด เฮ็ดธุรกิจหนองปลา ปลูกทุรุงทุเรียนอะไรเบิดครับทุกคนเลย
ไหลตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงพี่น้องน้ำนะ
แม่น ไหลตลอดน้ำก็เลยว่าเหมาะสมในการที่ว่าทำเกษตรเนาะพอจะเป็นปลูกผักเลี้ยงปลา ปลูกทุเรียนทุกคนเลยอันนี้บ่แม่นสิว่าเฮามาหมู่เฮามาอวดบ่แม่นพี่น้องเฮาอยากมาแนะนำอยากมาถาม เอฟ ซี เนาะว่า
ขอความคิดเห็นจาก เอฟ ซี พี่น้องว่าเพิ่นสิคิดเห็น
แม่น ครับผม
แนวใดเนาะเนี่ยพี่น้อง
นี่ครับในกาแฟ
กาแฟลาว
เนี่ยส่วนหนึ่งก็คือจากน้ำพักน้ำแรงจากประเทศไทยนะครับพี่น้องจึงมาฮอดมื้อนี้เนาะถือว่าหลายอย่างเลยครับทุกคน
ตะกี้ก็อะไรน้อยเดียวพี่น้องประมาณหนึ่งไร่สองไร่หนึ่งพอเอื้อยไปเก็บเงินอยู่ประเทศไทยแล้วก็เลยซื้อสะสมเมียน
แม่นติแต่ก่อนหน่อยเดียว แม่น ครับ แม่นแม่น
คน
พอ
สวนบริเวณใกล้ๆนะพี่น้องเขาขายให้
แม่นขายให้รวมมันก็ขายพี่น้อง
แม่น
เพราะว่าพอเพิ่นก็บ่มีงบหลายแต่ก่อนเนาะเพิ่นก็เฮ็ดทำเฮ็ดเฮ็ดได้แล้วก็เอื้อยไปหาเงินแล้วก็มาซื้อเพิ่มอยู่ด้านล่างก็ซื้อเพิ่ม
แต่ว่าแต่ว่าก็มีความสำนึกพี่น้อง
ครับ
ได้ดีมากก็ญ้อนประเทศไทยหลายอย่างพี่น้อง
แม่นแม่นหลายอย่าง อันนี้ยอมรับ
ดินดอนตอนหญ้าก็ขยายได้ญ้อนประเทศไทย
แม่น ถือว่าจาก
แต่ว่าโอ้
จากแต่ก่อนเฮาเฮามอเตอร์ไซค์นะคันเดียวนะยังบ่มีเลยทุกคน
แม่นแม่น ความทุกข์ยากเมื่อกี้พี่น้องเอ้ย
แม่นความทุกข์ยากแล้วก็เอื้อยไปหาเงินอยู่ประเทศไทยก็อะไรมอเตอร์ไซค์ได้รถ
ถ้าว่าบ่มีประเทศไทยบ่ฮู้ว่าชีวิตจักสิไปจั่งใดพี่น้อง
ครับ แม่นแม่นแม่นยอมรับเลยทุกคน
บางเทื่อน่าจะแย่กว่านี้ก็มี
แต่สิได้เฮ็ดให้เฮ็ดใส่หน้าเฮาก็แล้วแล้วไปหั่นนะบ่มีอิหยังเติบโตทุกคนเนาะ
แม่น
ก็ถือว่าหลายๆอย่างที่ผมได้จากประเทศไทยบ้านรถ สวนพี่น้องสวนก็แม่นจากประเทศไทยเนาะ อาจจะมีแต่ก่อนกกเข่าครับแต่ว่าบ่หลายๆมานี่เนาะทุกคนอันนี้คือสาม สามเฮกตาร์เนาะสิบสองไร่ทุกคน นะพี่น้อง เดี๋ยวสิว่าผมอวดผมโอ้นะครับทุกคนอันนี้บ่แม่นเนาะเฮามาให้เบิ่งว่าเออ ยุคปัจจุบันเนี่ยเฮาควรเฮ็ดแบบไรเฮาควรปาไว้ว่าทุกคนหรือว่าเอื้อยเป็นกระถามว่าแล้วแต่น้องเนาะเพิ่นมาเนาะ ถามว่าน้องอยากเฮ็ดก็เฮ็ดไร่เพิ่นเนาะแม่นบ่
แม่นแม่น
เพราะว่าเพิ่นยังอยู่กรุงเทพเด้ครับถามว่าเฮาอยากขายสินะ
เพราะว่าเอื้อยเพิ่นก็เอื้อยเพิ่นก็ให้ความสัญ
มันก็สิขายเพิ่นว่า แม่น
ความสัญญาจากน้องเลย
แม่นแต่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 เพิ่นว่า
ดูแลครอบครัว
แม่น
ขายก็แล้วแต่ขอแต่ว่าให้น้องนุ่งคิดว่ามันสิรอดบ่หั้นนะ
ครับ แม่น สิ่งใดที่มันสิสิเฮ็ดได้เนาะ
เออแนวนั้นมันสิดี
สมมุติว่าขายปุ๊บนี่เพิ่นก็เอาเงินไปแล้วครับพี่น้องอาจจะให้อยู่เล็กน้อย
อืมแม่น
แม่นแต่ว่าเฮาเฮ็ดแบบเนี้ยเฮาก็สามารถต่อยอดได้ทุกคน สามารถมาสร้างมาสาแบบ โอ้ยังมีหลายจุดที่บ่ได้บ่ได้ปลูกครับพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็นี่นะครับมาเบิ่งบรรยากาศวิถีชีวิตของการเก็บกาแฟทุกคนเนี่ยก็เป็นน้องชายที่เพิ่นดูแลนะเพิ่นบ่ได้ไปกรุงเทพพี่น้องเพิ่นก็ดูแลสวนให้เอื้อยเนาะทุกคนโอเคมาเบิ่งมุมนี้ต่อพี่น้อง เนี่ยก็ให้น้องๆลูกหลานมาเพิ่นมาเก็บนำนะครับ อันนี้มันก็บ่งามมาไหนเดี๋ยวถามว่าจังไดนะครับทุกคนเนาะถามว่ามัน นี่เขาจะสานต่อแบบไรก็รอรอติดตามนะครับทุกคนว่าเขาสิสามารถปรับเปลี่ยนสวนที่แบบมัน มันแบบบ่ค่อยงามทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวมีวิธีอะไรที่ เอฟ ซี อยากให้แนะนำนะครับ เนี่ยเขาก็จะเก็บแบบนี้นะครับ อันนี้คือสวนของเอื่อยแล้วก็สวนของพอที่ว่า เพิ่นซื้อไว้เนาะ จากเงินประเทศไทยแน่จากของเพิ่นเองแน่เนาะนี่น้องสาวหรือว่าหลานสาวเพิ่นก็มาเก็บนำพี่น้อง นี่แม่นเบิดครับทุกคนเนี่ยลานล่างนี่แม่นสวนผมเบิดเลยครับ เนี่ย เดี๋ยวสิว่าผมขี่อวดอีก เดี๋ยวสิว่าผมตัวว่าสวนผู้อื่นนะครับบอกเจ้าของเขาจะมาเอิ้นเลย <laughs> บอกเจ้าของจะมาเอิ้นเลยพี่น้องคำว่าสวนเขาเจ้าเนาะ นี่เป็นสวนเฮาที่เฮาเฮ็ดมาแต่หลายปีเติบนี่ทุกคนนี่แม่นด้านล่างลงไปหอดพูนทุกคน นะ นี่นะครับทุกคนเนาะ เขาให้สองล้านสามล้านบาทพี่น้องประมาณหนึ่งพันกว่าล้านนะครับ ในการซื้อสวนตรงนี้เนาะแต่บ่เฮานี่ก็ น่าจะพิจารณาเบิ่งทุกคนขายด้วยบ่ขายก็ลอง นะครับ หาก เอฟ ซี คอมเมนต์ไปแน่เด้อทุกคนเด้อ ประมาณนี้ครับพี่น้องครับผมคลิปนี้เนาะ พามาเบิ่งบรรยากาศพี่น้องเนี่ยในกาแฟ พบกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนเด้อเนาะ คือว่าท้ายสุดนี่ก็ขอขอบคุณประเทศไทยนะครับพี่น้องครับที่ ให้ได้หลายอย่างนะครับทุกคนเนาะให้รถให้บ้านแล้วก็ให้ที่ทำมาหากินในการที่ซื้อ เงินตรงนี้ก็จากเงินพี่สาวนะครับ ในการทำงานที่ประเทศไทยทุกคนเนาะ โอเคครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคนเดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้ก็เดี๋ยวลาลงหานไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย